ปวดตรงนี้
ปวดยังปวดอยู่
ปวดมาปวดมาตรงนี้ ตรงคางนี่ปวดมาก จับก็ไม่ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
เหมือนปลายประสาทด้วย
มาถึงขอนแก่น เอ๊ะมันไม่เห็นปวดไม่เหอะมาถึงขอนแก่นไม่ปวด
ครับ
คงจะหายระหว่างขอนแก่นกับอุดร ได้มาแล้วก็ไปกลับแล้ว ไม่หายก็ไปกลับไปกรุงเทพ มันจะถึงขอนแก่นมันเอ๊ะทำไมมันไม่ปวด กระดูกเนี่ยกระดูกท้ายทอยเนี่ย
ผ่าตัดเมื่อตอน
กระดูกท้ายทอย
ปี 2556
เนี่ย
ผ่าหลังกับ
มันมาอย่างนี้มันมาอย่างนี้มา หากระดูกเลย อยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ตรงไหล่นี่
ไม่เยอะมาก
ผมก็มา หาหมออาจารย์ผม
ครับ
เขาเป็นหมออาจารย์ผมตั้งให้ เรียกอาจารย์หมอเลย
เพราะโยมพามาแต่ที่นี่ไง
อ๋อ
ตั้งแต่ปี 2556 ก็มาหาแต่ที่นี่
อืม
กองจึกพึกเลย
เอาพรเลยครับลูก ให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ
กองเต็มบ้านเลย
ให้หลวงพ่อแข็งแรงนะคะ
<laughs> หายไวๆครับ
ขอบใจที่มาอบอุ่นขอบใจที่มาอบอุ่น
ครับ